เรียนท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ประวัติของคุณพ่อเปื้องสุขดี เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ คุณพ่อนั้นเป็นบุตรของคุณพ่อแสงสุขดี กับคุณแม่คำสิงสุขดี คุณพ่อผู้วายชนมีพี่น้องด้วยกันทั้งแปดคนดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณแม่คำแปงสายศรี ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพเงิน ผู้เป็นพี่สาว สอง คุณแม่คำแต่งตาแก้ว นามสกุลเดิมสุขดี ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพเงิน ผู้เป็นพี่สาว สาม คุณพ่อคำเพื่อนสุขดี ผู้ประชุมเพลิงผู้วายชน และรอการประชุมเพลิงในข้างหน้านี้ สี่ ท่านผู้ใหญ่บ้านคำเรืองสุขดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่ที่ สิบสอง บ้านโพเงิน ห้า คุณพ่อนามเมืองสุขดี ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพเงิน หก คุณพ่อวิชาญสุขดี ปัจจุบันอยู่บ้านโพเงิน เจ็ด นางสุภสิริการมนเดช ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดลำปาง และแปด นายสมานสุขดี ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ คุณพ่อคำเฟื่องสุขดีนั้นเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านหนองม่วง พอชีวิตเข้าสู่วัยแต่งงาน คุณพ่อก็ได้พบรักและก็ได้สมรสกับคุณแม่หนูมนเดชอุดม ผู้เป็นที่รักของคุณพ่อ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนดังนี้ หนึ่ง นายบุรีรัตน์สุขดี ปัจจุบันบุตรชายทำงานที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี บุตรคนที่สองคือนายอนุชิตสุขดี ปัจจุบันอยู่ที่บ้านโพเงิน ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ อัธยาศัยและคุณงามความดีของคุณพ่อคำเฟื่องสุขดีนั้น ทราบจากภรรยาญาติพี่น้องว่า คุณพ่อเป็นผู้ที่มีความร่าเริง มีความสนุกสนาน รักภรรยา ลูกหลาน ญาติพี่น้อง คุณพ่อเปรียบเสมือนร่มโพใบใหญ่ร่มไทรไทรใบหนา ของภรรยา ลูกหลาน ญาติพี่น้องทุกคน และทางเจ้าภาพให้เรียนโดยตรงอย่างนี้ว่า อัธยาศัยของคุณพ่อนั้นที่เลี้ยงดูภรรยาลูกหลานญาติพี่น้อง เพราะคุณพ่อมีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญการ วงการฝรั่งเรียกว่าการกีฬาคือคุณพ่อมีความเชี่ยวชาญด้านการเล่นไฮโลเป็นอย่างดี และอย่างสูง ดังนั้นคุณพ่อจึงได้รับขนานนามว่าเซียนคำ เซียนคำ ซึ่งคุณพ่อนั้นก็ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียญาติพี่น้องด้วยดีตลอดมา แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การเจ็บป่วยของคุณพ่อนั้น ปกติแล้วคุณพ่อมีอาการที่แข็งแรงด้วยดีตลอดมา แต่คุณพ่อนั้นก็มีการป่วยเป็นโรคเบาหวานบ้าง แต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภรรยาลูกแจ้งว่าคุณพ่อมีอาการป่วยหนักขึ้น แต่ก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องนำส่งโรงพยาบาลดูแลรักษาตลอดมาด้วยดี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เอง คุณพ่อต้องนอนนอนโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาถึง สิบแปด วัน หลังจากปีใหม่นั้น ญาติญาตินำคุณพ่อกลับมารักษาตัวที่บ้าน แต่แล้วอาการของคุณพ่อก็มีเพียงแต่ทรงกับทรุด จนเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง เวลาประมาณตีห้ายี่สิบนาที คุณพ่อก็ได้จากไปด้วยอาการอันสงบ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณ และก็ขอขมาลาโทษกุศลในโอกาสนี้กับผมจึงขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่นั่งอยู่นอกศาลาอาสน์ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยต่อคุณพ่อคำเฟื่องสุขดี เป็นเวลาหนึ่งนาทีเรียนเชิญครับอันคืนวันพันดับลงลับล่วง ท่านทั้งปวงจงสร้างทานกุศล แก่ลงแล้วลำพึงถึงตัวตน อายุคนไม่ยืนถึงหมื่นปี เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ขอบคุณครับ ในโอกาสต่อไปนี้ ก่อนจะเป็นการทอดผ้าไตร บังสกุล ไตรปิด และประธานในพิธีจะได้ วางดอกไม้จันทน์ประชุมเพลิงนั้น แก่ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ท่านว่ามางานศพแล้วเราจะได้อยู่สองอย่างด้วยกัน มางานศพเราจะได้อยู่สองอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งได้ธรรมะจากผี สอง เราได้ของดีจากพระ ได้ธรรมะจากผีก็คือเราเราได้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่ามีความตายเป็นที่สุด มนุษย์และสัตว์ ไม่มีการพ้นจากความตายได้เลยดังสุภาษิตคำสอนที่ว่า อันความตายชายนารีนี้ไม่พ้น ถึงรวยจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว และข้อที่สองที่บอกว่าได้ของดีจากพระคือได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระ ท่านจึงกล่าวเป็นคำประพันธ์ว่า มางานศพได้ฟังธรรมนำให้คิด ว่าชีวิตไม่เที่ยงต้องแปรผัน มางานศพฟังธรรมสิ่งสำคัญ ธรรมะนั้นคำสอนพระพุทธองค์ มางานศพได้ฟังธรรมนำสงบ ทำบุญครบอุทิศบุญกุศลส่ง มางานศพได้ฟังธรรมคำพระองค์ ไม่มีใครยืนยงคงชีวี มางานศพฟังธรรมคำสั่งสอน สะท้อนโลกธรรมนำวิถี มางานศพฟังธรรมให้ทำดี ทั้งชาตินี้หรือชาติไหน ย่อมได้บุญ ในโอกาสต่อไปนี้จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสกุลไตรปิด โอกาสนี้กับผมขอ เรียนเชิญนะครับนายคงเดช เรืองศรีนะครับอดีตท่านปรส นะครับบ้าน โพเงินนะครับได้ให้ได้เป็นผู้เชิญผ้าไตรบังสกุลไตรปิด